ไอ้คุณพี่สุดหล่อไอ้หุยหล่อจริงด้วยว่ะหุยเขาหล่อจริงด้วยว่ะ
มัน
หุยหล่อมากเลยอะ อุ้ยแต่
เขายืนจ้องตัวเจอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินหนูไหมครับพี่ อุ้ยรอบนี้เจอตัวใหม่ค่ะเจอผีสุดหล่อ
วิ่งเข้าหาเลยไม่หนี
เออ อมนานๆอมค้างไว้แล้วไม่ปล่อยว้าย
น่าเกลียด
มาแล้วนี่ไง
มาแล้ว
ไม่ได้
ตรอกแลมคิน
โอ้ยไม่อันนี้
ได้แบบที่เราปอมาด้วยชอบ
ฉันไม่ได้เอามา
เลอปอเอาแบบนี้มา
มาเง่เนี่ยฉันเอาไว้นั่นมาฉันเอาเพิ่มแต้มเลือด
เลอปอบอกจะเอา
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา
ใครเอาสปริงวูดมา
ไม่รู้ตอนแรกฉันเอามาฉันเปลี่ยน อุ้ยชิบหายแล้ว
เสียงหัวใจ
มันอยู่ตรงไหนวะ
ทำไม
ไม่รู้
เครื่องก็ผิด
เสียงหัวใจมันในนี่จังเลย
นี่ใครเนี่ย
เออ
เมื่อกี้ใครนั่งแอบพุ่มกับฉันอะใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
ตรงไหนวะ
ใช้เลิกตังค์อะ
ทีนี้เข้าตู้ทำไม อืมปั่นเครื่อง ปั่นได้คนเดียวใครอีกกระเทยไปเครื่องอื่น
อุ้ยอุ้ยผู้ชายวิ่งอยู่ข้างหน้า
อุ้ยเจอ
คุณพี่ขา
เจอสุดหล่อเหรอซอฟ
ไม่เราเขายังไม่เห็นเราแต่เราจะวิ่งไปหาเขา
ไหนวะ
อุ้ยซอฟรู้เลยนะคะว่าชอบกรีดไอดอลเกาหลี
ไหน
คุณพี่คุณพี่อยู่จังหวัด ไปไหนแล้วอ่ะหายไปแล้วอ่ะ
ไหน
เขาอยู่กรุงโซล
นู่นนู่นนู่นเขาอยู่ตรงกลางถนนเขาอยู่ตรงกลางถนน
อีดอกอยู่แถวกูเลย
อุ้ยมีใครไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเขาหรือยัง
นี่ไงฉันนี่ไงจะซื้อแล้ว
เจอเจอ
คุณพี่ไม่เห็นหนู่
คุณพี
คุณพี่จง
มีใครมีใครมีใครไปกรีดดาราหรือยัง
ยังไม่เจอเลยคุณพี่วิ่งหนีอ่ะ
ทุบ นางทุบฉันนางจะทุบฉันอย่า
หมั่นไฟก็ได้
อีดอกนางทุบเครื่องตรงฉัน
เขาวิ่งหนีอ่ะ อุตส่าห์ใส่ชุดมาอ่อย
นางไป หลุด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  ฉันมาจากเมืองจีนแล้วโอ้ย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 เขาจะเอาฉันเขาจะเอาฉันเขาจะเอา
ปั่นอยู่
โอ้ย
ผู้สาวจีน
น้องติดโฮมมาน้องนึกว่าเปิดกล่องแล้วมันหมุนมันหันได้แค่สองข้าง
ปั่นอยู่นะคะจะเสร็จแล้วนะค่ะ
คุณพี่คุณพี่อย่าวิ่งผ่านดูแบบนี้สิ
อ้าวไม่ชอบเหรอ
เขาเขาเขาไม่เอาสาวจีน
ทำไมไม่ชอบผู้หญิงใส่ชุดเซ็กซี่เหรออุตส่าห์ใส่มาเนี่ยเขาวิ่งหนีน้องอะเลยป้อม
ฉันไม่
อ้าว
อ้าวเขาจะฉันเขาต้องฉันเขาจะทุบฉัน
ไหนอยู่ตรงไหนฉันอยากเจอดารา
ไว้ไว้ไว้เขาปามีดใส่น้องโอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
อ๋ออีกนี้มันเดินมันเดินมัน
ไหนอยู่ไหนจะไปเจอดาราด้วยคน
มันไล่ตี
อุ้ยเจอดาราแล้วอุ้ยดูสุดหล่อ สุดหล่ออุ้ยหล่อจังเลยใส่เสื้อสีเหลืองด้วย โอ้ย ไอ้ว้าวว้าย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 ปลาไม่หยุดเลยปลาไม่หยุดเลย
อ๋อไม่
อีนี่ปลาไม่หยุดเลยวิหน้าจอที่มีลายลายด้วยลายอะไรอ่ะ
หนูแตกนะ
ลายตอนปามีดถ้ามันปามีดจนแบบเต็มหน้าจอแล้วเราจะเจ็บ
อ๋ออุ้ยมันค่อยๆหายเองได้ด้วยอ่ะ
พี่คะ มาปามีด
ใช่มันต้องหายเองแล้วป้อมอย่าเพิ่งไปโดนมีดมันนะตอนเนี้ย
พี่คะ ปามีดให้หนู
เออ
หนูไม่ชอบปามีดพี่พี่พี่
ไหนแค่เธออยู่ไหน
ปั่นไฟไหม
โอ้พี่ขาใจเย็นๆหนูเจ็บแล้ว
แล้วปั่นไฟไหม
ปั่นอยู่เหรออุ้ยอยากไปดูไปดูดาราอีกรอบหนึ่ง อุ้ย
เอาล้มแล้วค่ะพี่เขาเอาสาวจีนหนึ่ง
เอามีคนซื้อตั๋วดาราแล้วค่ะ
อีดอกแล้วก็ขออยู่ตรงนี้
เน็ตไอดอลเกาหลี
กล่องหมดเร็วจังเลย
อย่าพี่คะไม่เอาตะขอนี้หนูไม่เอาหนูเสีย
อ๋อ เดี๋ยวฉันไปช่วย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 
ร้องกรีดเลย
เขาชอบสาวจีนก็ไม่บอกปะโถเอ้ย
เขาเฝ้ามาเขาเฝ้าไหม
เขาไม่เฝ้าเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปเก็บมีดเขาไปเก็บมีด
ไว้
เขาเห็นใครก็ไม่รู้เห็นใคร
อืม
เห็นเดียวนะ
ก็ไม่รู้ ไม่รู้ มาช่วย
ปั่นไฟให้อยู่อีกคนเอาอีกคนปั่นไฟอยู่เหรองั้นเดี๋ยวน้องไปช่วยกันแล้วกัน
ไอ้
เขาไม่เอาเจ๊ป่อมแล้วว่า
แป๊บนึงกำลังวิ่งไป
เขาไม่เข้าบ้านว่ะ
อยากโดนไล่บ้างอ่ะ
เขาเขา เขายืนอยู่แถวชั้นเขายืนอยู่แถวชั้นเขาทุบเครื่อง
เฝ้าเหรอ
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่เขาไปไล่โซบีแล้วเขาไปไล่โซ
อ๋ออ๋ออ๋อโดนโดนโดนปามีดใส่กีอ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เขาโซนเขาโซนเขาโซนเจ๊
อ๋อเจ็บเจ็บพี่เจ็บโอ้
อุ๊บ
เขากลับไปแล้วอ๋อเขาปาใส่อีกแล้ว
แป๊บนึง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  อีแคป
โอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้
อีแคป อีแคปลงมาอีแคปลงมาอีแคปไปอีแคปไปทางนี้อีแคปไป
เจ๊ ไปแล้ว ไปไป
วิ่งเร็วเขาปามีดใส่แล้ว
ไหนวะ อีแคป มึงไม่วิ่ง
มาแล้วหลุดวิ่ง
เพื่อนอีกคนนึงก็คือวิ่งหาฆาตกรเหมือนกันไม่มีใครปั่นไฟเลย
อีแคปต้องไปเดี๋ยวกูบังให้อีดอก
เอา
อีแคป เอาทองทองอีแคปมาตามมึงมาแล้วมาอยู่หลังมึงมาอยู่หลังมึงแล้ว
เอา
คุณพี่ค่ะเออ
พี่อยากรู้อีกแล้ว
เอาหนูไม่หยุดเลย เอาหนูไม่หยุดเลย
ตะขอนี้ไง
ซื้อตั๋วรอบสองเหรอรอบแรกไม่พอ
อ้าวอีหอยตะขอหนูน่ะ นี่ค่าตั๋วเท่าไหร่คะเนี่ยซื้อบ่อยเหลือเกินยังแคป
อยู่ไกลจัง
เอาหนูไม่หยุดเลย
รวยใช่ไหมอุ๊ยมันเฝ้า
มันโซนมันโซนมันโซน
อีนี่มันเฝ้าอ่ะมันมันทุเรศมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องช่วยเองอ่ะบุรุษไทม์มา
ไม่ไม่เออเออหรอหรอหรอแต่ว่าฉันอยู่หน้าแคปแล้วนะตอนเนี้ย
อืม โอ้เราต้องช่วยกันเทรดแล้วป้อม
เจ๊จะต้องรอให้ฉันรอบนึงอ่ะฉันจะออกจากรูที่เจ๊ยืนอยู่อ่ะ
มันมาว่ะ
มันเห็นมันเห็นมันเห็นนะไม่เห็นว่ะไม่เห็นว่ะ โอ้แล้วมากันสิคนแล้วใครปั่นเครื่อง
อีแคปอีแคปอีแคปลงมา
อ่า
อ๋ออ๋อเขาปามีดใส่น้องอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
แคป เลี้ยวขวาอีแคปเลี้ยวขวาอีแคปเลี้ยวขวาตรงไปอีแคปเลี้ยวขวากูบอกเลี้ยวขวาไม่ใช่ทางนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อปาไม่หยุดเลย
มันไม่รู้จักเลี้ยวขวาแล้วมันไม่วิ่งแล้วเอ้า
วิ่งหาผี
อีนี่งงอะไรเนี่ยบอกเลี้ยวขวาวิ่งไปหาผีเฉยเลย
ตาย
ขวาเจหรือขวาชับ
ขวาล่อนแน่อีหอย ตายเลย
คือแล้วเมื่อกี้คือบาง
ขิด
แล้วเธอไม่รู้หรอผีมันอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มองแล้วผีมันวิ่งไปหาผี
ฉันมองไม่เห็นผีหน้าจอฉันขวา
อีหอยซิวซาบอกให้เลี้ยวขวาลงมาแล้วเลี้ยวขวาลงมาแล้วเลี้ยวขวาทีนี้ก็วิ่งไปหามัน
วิ่งหาผี
ตอนแรกคือที่วิ่งมามันคือฉีกซ้ายใช่ไหมแล้วเมื่อกี้คือแบบขวางกันแบบหยอกคือแบบอะไรอยู่ตรงนั้น
อุ้ยชิบหาย
ปั่นไฟเนาะ
ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเน็ตไอดอลเขาวิ่งผ่านไหมคะ อุ้ยอุ้ยเขาไม่เห็นดิฉันใครฉันอยู่ในตู้ มันโซนเครื่องว่ะ
มันโซนตัวนี้ไม่โซนเก่งมาก
อะยังไงกันต่อคะยังไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอีกเครื่องหนึ่ง
เลิศ
เหลือเพื่อนกำลังปั่นอยู่นะ
อีตัวนี้มันต้องเก็บของในตู้ป่ะ
ใช่ใช่ผมเป็นอีโต้
ใช่ใช่
เหมือนอีโต้ขวางขวานแหละขวานมันขว้างได้ทีเดียวไงนี่ขว้างได้แบบ
ได้ยินเสียงเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างอุ้ยหวัดดีหวัดดีมองอะไรอ่ะ
ข้างล่างโต
ปั่นอยู่นะปั่นอยู่นะ
เขาเห็นแล้วเขาขึ้น เขาไม่เขาไม่ขึ้นมาเขาเขาคิดว่าโซบีจะกระโดดลงมา
โนไม่โดด
เห็นเงาแดงๆอยู่หรอ
มองเห็นนะ เออ เงามาที่หน้าต่างเมื่อไหร่ค่อยโดด
โอ๊ยเขาอยู่ไหนอะเขาอยู่กับใครอะ
อยู่กับน้องตรง
อยู่กับโซบี
จูกูเหรอ
บ้านไมเคิลเลย
ใช่อยู่บ้านเขากำลังแบบเป็นเลย
ไม่ไม่ได้ถือว่าจูกไปอ่ะวิ่งหลบเขาอยู่อ่ะ
อุ้ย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 มันคว้างขึ้นมามันคว้าง
วีวีวี โอ้ยโอ้ยเขาปาพี่ใส่อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวได้อยู่
หลบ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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ยก็คือ
ฉันปั่นอยู่นะ
จะล้มไหมนะ
มีกี่เล่มเนี่ยฮะ
ยี่สิบแปด เออมันต้องยืนในเนี้ย
อุ้ยเห็นแล้ว ซอฟเจ็บแล้ว
สอบเสร็จแล้วใช่
มันปามีดใส่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่
ว้าย
อีตัวนี้เล่นเก่งอยู่นะอีคนเนี้ย
อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเครื่องเสร็จแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเปิดประตูให้เปิดประตูให้
อุ้ยทางตัน โดนไล่อยู่ อู้
สปินไม่
เฉียวกี
โตมันไม่ได้ โตไม่ได้เอาสปินมาว่ะเจ๊
ไอ้ทำไมมันมันมันไม่ให้เปิดประตูอ่ะ
โดนไล่อยู่
มันไม่ให้เปิดประตูอ่ะ
ใช่มันมีเปิร์กบาน
เจ๊
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เจ๊
เอาซอฟลม
หูโนวันด้วย
สมแล้ว
หุย
วัน
โนวันเลยเหรอ
จัดเต็ม
เอะแอะ แอะ
ซอฟโดนตรงไหน
มันยังไม่เอาไปแขวนเลยแอะ
ใกล้ๆเจ๊นะ ถ้าแขวนนะใกล้ประตู
หูโดนตรงนี้เลย
ซอฟถ้าซอฟลงมาจากตะขอเลี้ยวซ้ายแล้วเครื่องอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวซ้าย
เครื่อง
ไม่ใช่เครื่องประตูทางออกพูดผิด แต่ยังไม่ได้เปิดนะ
มันเฝ้าอีกแล้วอ่ะมันเฝ้าอ่ะ
ระยะไกล
จะออกกันไหมอ่ะ
เออฉันคิดว่าออกสองปะ
เฝ้าเก่งมากเลย
โนวันด้วยแหละประเด็น
อีนั่นมัน
วงวาน
คว้างลม
อยู่ไหนวะอีกคนนึงอ่ะ
แห่งการเฝ้า
อุ้ยอีกคนอยู่หน้าฉันเลยว่ะ มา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 
ตีมันแค้นเราบีบแบบเราทุบนะ
วงวานแห่งการเฝ้ามากเลยอีตัวเนี้ย เฝ้าไม่หยุด
ลุมข่มขืนมันไหมลุมข่มขืนมันไหม
มันชอบตีซ้ำน้องอ่ะ
มึงเฝ้าอะไรขนาดนั้นนะ
จะจูบปากไปอยู่แล้ว
เฝ้าน่าเกลียดมาก
มันตีทีละล้มเลยเหรอ
เออตอนเนี้ยตีทีเดียวล้ม
โนวันยังไม่หมด
แล้วเมื่อไหร่จะหมดอะโนวันเนี่ย
ต้องไปหาโทเทม
มันต้องตีถึงจะล้มแต่มันกว้างไม่เกี่ยวนะ
ใครวิ่งอ้อมหลังอยู่เนี่ย
เดียนเอง
ระวังนะ อุ้ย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 
ไปซับ
หมดแผงแน่เลย
อีนั่นไม่มาช่วยมั้งเหรอ ไอ้
<laughs>
คุณพี่สุดหล่อไอ้หุยหล่อจริงด้วยว่ะหุยเขาหล่อจริงด้วยว่ะ
ล้มลง
หุยหล่อมากเลยอะ อุ้ยแต่
เขายืนจ้องตีเจอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินหนูไหมครับพี่
เขาจับกีเลยเหรอฟังเขาจับกี
กินหนูไหมพี่แต่คุณพี่เฝ้าไอ้ฉันจะ report นะคุณพี่เฝ้าไม่หยุดเลย
ช่วยไงอ่ะนี่คือคำถาม
เราทุบซ้ำไง ใช่เดี๋ยวรอโนวันหมดไงครับ
รอโนวันหมด
จะปอบมึงถูกแขวนน่ะ
โนวันเป็นโทเทมหมดยังไงก่อน
น่าจะอยู่
มันต้องไปแกะออกมาหาแกะ
ยังไม่มีใครแกะนี่ว่าลืม
มันเฝ้าทุเรศมากเลยอะ
เนาะ
วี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 
มันคว้าง นะ
หลบหลบ
ยังไง อ่ะแล้วไปวิ่งให้แล้วไปให้มันฟันปามีดเล่นทำไม
หลบอยู่เหรอป้อม
เกือบเต็มมันหลอดเลยเขาบีลบแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะหลบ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 
มีดมันหมดได้ไหมนะ
หมดได้หมดได้
หมดได้หลอดมันลดได้เลย
เดี๋ยวมันต้องไปเก็บมีดเดี๋ยวมันต้องไปเก็บมีด
อ๋อ
ใช่มีมีมันจะหมด
ทำไมมีดไม่หมดสักทีโอ๊ย แปดสองแล้ว
เกือบสองแล้ว หมดแล้วมันไปเก็บมีดนะ
เอา อีได้ไปโดนตีเด
เวน
ชิบหายแล้วซอฟ
แต่ละคน ยังไงจะได้ออกหมดเนี่ยกู
ได้เดี๋ยวป้อม
มันอยู่ไหนผีอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเจ๊น่ะ มันเฝ้าแบบน่าเกลียดน่ากลัวมากดอก
เออเฝ้าน่าเกลียดมากเลยอะซอฟมามาช่วยเลยมาช่ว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 ย
หรือมันไปอุ้มเพื่อนมันไปอุ้มเพื่อน อุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อนไป
วิ่ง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 ไปประตูเลยทิ้งอีนั่นไม่อยู่แล้ว
ทิ้งอีนั่นไว้แล้ว
ไม่อยู่แล้วออกประตูแล้ว
กูไปแล้วค่ะ ว้าย
ไม่อยู่แล้ว
ประตู ประตู
ประตู
ประตูเปิดเลยเปิดประตูเปิดประตูเปิดว้า
ออก
ย ว้ายไม่ซื้อแล้ว หยอย
ไม่อยู่แล้วเฝ้าน่าเกลียด
หยอย เฝ้าทุเรศมากเลยอะ ไหนดูดูเวลมันดิ
สิบหกแรงสิบหกแรงสิบหก
อีหอยเวลสิบหก เฝ้าน่าเกลียดมากเลยเดี๋ยวมึงพิมพ์มันดิคุณพี่เฝ้าน่าเกลียดมากเลยค่ะ
หายมาก
เออจัดเต็มเลยนะ
แล้วเขาเป็นคนอังกฤษเหรอป้อม
คุณพี่เฝ้าอย่างนี้ไม่น่ารักเลยค่ะน่าเกลียดมากเลย แหม โอเคค่ะ
สรุปมีคนมีคนซื้อตั๋วคอนเสิร์ตคนค่ะ
นี่ ในในที่สุดเราก็ได้เจอผีตัวใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะก็ หล่อมากค่ะ นะคะหล่อมากค่ะ <laughs>